ครับผมก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ก็มีเพื่อนๆ FC หลายท่านนะครับ ทักเม้นเข้ามาในส่วนของประกอบแกนสตาร์ทของโนวากับใส่สปริงสตาร์ทนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้เรามาเริ่มจากตรงนี้เลยแล้วกันนะครับเพื่อนๆมาเริ่มจากการประกอบจากภายในนะครับ ของแกนสตาร์ทนะครับ แกนสตาร์ทนะครับ ว่าจะมีอะไรไหมนะครับ ข้างในเห็นเพื่อนๆถามมานะครับ จริงๆแล้วก็ไม่มีอะไรนะครับ ว่างโคโลอยู่ซื่อๆครับพี่น้องว่างลงไปโลดนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ เพื่อนๆวางลงไปเลยเฉยๆนะครับ เพื่อนๆในตระกูล Honda Nova Tena เด้อพี่น้องเอาเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ ครับผมเพื่อนๆหลังจากที่ เราประกอบชุดเกียร์ไปแล้วนะครับ ก็ ทำตามที่ประกอบไปนะครับ ขั้นต้นนะครับเพื่อนๆทีนี้นะครับ ก็มีอย่างที่เกริ่นไว้ขั้นต้นนะครับว่ามีเพื่อนๆหลายท่านนะครับ ถามนะครับว่า แล้ว ทำไมไม่เห็นคลิปประกอบคันสตาร์ทสักทีนะครับเพื่อนๆแล้วประกอบยังไงมีเทคนิคการประกอบยังไงนะครับ มันไม่ได้มีอะไรยากนะครับสำหรับแกนสตาร์ทนะครับ เพื่อนๆนะครับ ก็ใส่ลงไปเลยในรูนี่แหละรู servo นี่แหละครับพี่น้องนะครับ ใส่ลงไปตรงๆเฉยๆอย่างนี้แหละนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นแล้วกันนะครับเพื่อนๆนะครับ ไม่ว่าเราจะใส่ไปในแนวทางไหนก็ตามแต่นะครับเพื่อนๆ ไอ้เหล็กตัวนี้จะเป็นตัวบังคับศูนย์เองนะครับ ทีนี้เราจะไปใส่ mark อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับเพื่อนๆเราถึงจะได้ศูนย์ที่แท้จริงนะครับ ถ้าใส่ ไม่ตรงศูนย์ไม่ตรง mark มันจะดังแกรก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 นะครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้ก็วางลงไปเลยเฉยๆนะครับ ไม่ได้มีอะไรนะครับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันในตอนที่เราจะประกอบ ชุดสปริงสตาร์ทนะครับเพื่อนๆนี่นะครับชุดสปริงสตาร์ทยังไม่ได้ล้างเลยนะครับ นี่อยู่นี่นะครับ นี่ทั้งหมดเลยนะครับ เอานะครับ อันนี้ตรงนี้ตรงนี้แหละที่ไม่ว่าจะมี mark นะครับเพื่อนๆนะครับ เอาเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันนะครับ อยู่ฝั่งโน้นนะครับ ฝั่งนี้ก็เดี๋ยวขอเคลียร์ประกอบตรงนี้ก่อนก็ใส่ข้อเหวี่ยงก็ประกบลงเฉยๆนะครับ ไม่ได้มีอะไรนะครับเพื่อนๆฝั่งนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ ถ้าเกียร์ไม่ว่างมันก็จะหมุนไม่ไปอย่างนี้แหละนะครับเพื่อนๆ หาเกียร์ว่างก่อนพี่น้องนะครับ หมุนไม่ไปครับมือเดียวนะครับเพื่อนๆเอาเดี๋ยวหาตำแหน่งเกียร์ว่างก่อนนะครับ มันก็อยู่แถวนี้เด้อล่ะพี่น้องนะครับมันมีอะไรผิดไหม นะครับ ผิดตรงไหนเอ่ยนะครับ ครับเพื่อนๆครับก็หมุนดูก่อนนะครับแต่เบิ่งทรงแล้วตอนนี้คือจะหมุนผิดทางแล้วแหละหมุนผิดตัวนะครับจริงๆก็ต้องไปหมุนราวคลัตช์อีกตัวหนึ่งนะครับไอ้แกนเล็กนะครับเพื่อนๆนะครับอันนี้หมุนผิดด้านเด้อนะครับ มันก็เลยฝืดอย่างนี้เหมือนกับเกียร์ไม่ว่างนะครับเพื่อนๆก็ นะครับขออภัยด้วยนะครับแบบว่าทำงานกลางคืนมันก็มีผิดพลาดกันบ้างนะครับเบลอครับพี่น้องเบลอๆนะครับดึกแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่หมุนผิดราวครับเพื่อนๆมาหมุนฝั่งนี้นะครับมันไม่ใช่เราต้องไปหมุนแกนราวคลัตช์นะครับเพื่อนๆอันนี้ว่างแล้วนะครับแกนราวคลัตช์หมุนได้นะครับแต่แกนสเตอร์ไม่หมุนนะครับ ถูกต้องแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ นึกว่าใส่ประกอบผิดนะครับ นี่นะครับ อ่ะนะครับก็ไปต่อกันฝั่งโน้นนะครับเดี๋ยวขอประกอบก่อนนะครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆครับก็อ่ะตัดภาพมาฝั่งนี้เลยแล้วกันนะครับ ตรงนี้ที่มือชี้อยู่นะครับเป็น ร่องบากที่เฟืองแกนสตาร์ทนะครับเป็น mark ที่แกนสตาร์ทนะครับเดี๋ยวมีภาพนิ่งให้ดู อีกรอบหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นเฟืองเขี้ยวสตาร์ทนะครับเป็นเฟืองที่เอาสปริงมาเกี่ยวนะครับเพื่อนๆขอเรียกเฟืองเกี่ยวสปริงแล้วกัน นะครับมันก็จะมี mark กลมๆจุดๆเป็นจุดนะครับ เวลาใส่ก็ใส่ให้มันตรงกันนะครับเพื่อนๆนะครับ ในรุ่นตระกูลโนวามี mark อยู่2แบบนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูตอนท้ายอีกรอบหนึ่งนะครับว่าจะมีกี่แบบ เป็นแบบไหนบ้างนะครับอันนี้คือแบบที่1นะครับที่เราทำการประกอบอยู่นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้มี mark เป็นจุดกลมนะครับดูดีๆนะครับเช็ดดูดีๆมันเล็กมากๆนะครับ ในส่วนแกนสตาร์ทก็จะมีรอยบาก นะครับเพื่อนๆทั้ง2จุดนี้นะครับเราจะต้องใส่ให้ตรงกันนะครับ ใส่ให้ตรงกันนะครับ ถ้าไม่ตรงมันจะดังเสียงแกรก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 นะครับเพื่อนๆ ครับเมื่อเราใส่ตรงกันนะครับเพื่อนๆเราจะเห็นช่องว่าง1ช่องนะครับเพราะว่า เฟืองตรงที่เขาบากไว้มันหายไปนะครับช่องว่างนะครับ มันก็เลยเกิดช่องว่างให้เรามองเห็นนะครับนั่นก็คือเป็นตำหนิตำแหน่งของ mark นั่นเองนะครับ จะมีอยู่1ร่องนั่นแหละนะครับ ที่ดูแล้วเป็นช่องว่างนะครับเพื่อนๆก็เอาตรงนั้นแหละนะครับเป็น mark นะครับมันจะตรงกันกับจุดพอดีนะครับ ไอ้ตรงฟันเฟืองที่เขาล่องบากไว้นะครับ นี่ก็เป็นแนวทางนะครับเพื่อนๆนะครับนี่ก็เป็นแนวทางเป็น mark นะครับ อันนี้เป็นห้องคลัตช์นะครับก็ตัดมานะครับเพราะว่ามันจะมีคลิปปัญหาอยู่คลิปข้อเหวี่ยงมีปัญหานะครับอันนี้เป็น แกนสตาร์ทแบบที่2นะครับ เป็น mark แบบที่2นะครับที่แกนสตาร์ทจะเป็น mark จุดนะครับเพื่อนๆนะครับ mark ตัวนี้เพื่อนๆจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ ทีนี้ก็จะใส่ไม่ตรงแล้วทีนี้ก็จะเกิดเสียงดังแกรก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 นะครับ นี่นะครับมันจะมี mark อยู่2แบบนะครับเพื่อนๆนะครับก็เอามาเป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปนี้ให้ดู mark ไปก่อน นะครับให้ดู mark ไปก่อนเพราะว่า คลิปมันจะยาวนะครับเพราะว่าข้อลูกปืนข้อเหวี่ยงมันก็มีปัญหาอยู่นะครับจะได้ทำคลิป ลูกปืนข้อเหวี่ยงมีปัญหามันจะมีปัญหายังไงและจะแก้ไขยังไงนะครับเดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูนะครับเพื่อนๆเอาเป็นแนวทางเลยนะครับ แล้วก็คลิปลูกปืนข้อเหวี่ยงตัวนี้ผมจะเจอปัญหาบ่อยที่สุดนะครับก็กดติดตามไว้แล้วกันนะครับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเป็นไปได้ว่าจะตัดตอนใส่สปริงมาสักนิดนึงนะครับแล้วก็ไปทำคลิปเต็มอีกรอบนึงจะดีไหมเนาะนะครับเพื่อนๆ นะครับ ครับผมก็มาดู mark การประกอบแบบในรุ่น mark จุดนะครับแบบที่2อย่างที่บอกไว้นะครับเพื่อนๆนี่เป็นแกนสตาร์ทรุ่นที่เป็น mark จุดนะครับก็เอา mark จุดตรงกับ mark จุดนั่นแหละนะครับ ซึ่งต่างจากแบบแรกแบบแรกก็คือ mark จุดตรงกับฟันเฟืองที่ เขาบากไว้นะครับหรือว่าฟันเฟืองที่หายไปนะครับแบบที่2ก็คือจุดตรงจุดนะครับ ตระกูลโนวามันมีอยู่2แบบอย่างดังนี้นะครับ นี่เวลาใส่ก็หมุนมาให้สันมันตรงกันกับแข้งแบบนี้ยันกันกับแข้งนะครับเพื่อนๆนะครับทีนี้เพื่อนๆจะเอาสปริงใส่ก่อน ใส่ในลักษณะแบบนี้ก่อนแล้วก็ดึงไปเกี่ยวเลยก็ได้นะครับ หรือ นะครับหรือว่าเพื่อนๆจะใส่บูทลงไปก่อนนะครับใส่บูทลงไปก่อนแล้วค่อยเกี่ยวสปริงก็ได้นะครับแล้วแต่เพื่อนๆจะสะดวกแบบใดเอาแบบนั้นแหละครับพี่น้องนะครับ ทีนี้เวลาเกี่ยวสปริงนี่ให้ระวังมือในเด้อครับถ้าสปริงมันไม่ลงล็อกมันดีดกลับนี่ มันเกี่ยวเล็บขาดเลยนะเพื่อนๆนะครับ แต่ตัวนี้ก็อันตรายอยู่เหมือนกันนะครับแต่ก็ไม่แข็งเท่ากับสปริงของคันสตาร์ทรถออโต้นะครับ นี่นะครับเกี่ยวลงไปจังซี่ครับขอไว้ซื่อๆนี่แหละครับพี่น้องนะครับบ่มีหยังหลายนะครับ เนี่ยดวกแบบใดจัดแบบนั้นครับพี่น้องนะครับใครดวกไขควงเขี่ยก็ จัดไปนะครับ เอานี่ก็เป็นแนวทางนะครับ เป็นคลิปตัดมานะครับ คลิปเต็มเอาไว้ดู ในตอนต่อไปนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะมีคลิปเต็มให้อยู่นะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูคลิปเต็มณจุดนี้นะครับ ห้องคัดการประกอบห้องคัดนะครับ ไปดูปัญหาของลูกปืนข้อเหวี่ยงก่อนนะครับ ทำลูกปืนข้อเหวี่ยง มันมีปัญหานะครับทำคลิปไว้ให้ดูนะครับเพื่อนๆเอากดติดตามไว้ครับ